ไม่ใช่ความผิดนะครับ แต่บางครั้งการที่เรานิ่งเฉยกับปัญหาหรือความต้องการของเรา คือมีปัญหาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ปล่อยไปก่อน ในระดับประเทศครับ มีหลายประเทศที่มีปัญหา เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ปัญหาความเป็นอยู่ปัญหาเศรษฐกิจมันซบเซา แต่เราปล่อยไป เราไม่ได้ไปคิดแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ ปัญหามันก็ลุกลามไปถึงจุดที่เป็นวิกฤตนะครับ วิกฤตทางเศรษฐกิจนะครับ วิกฤตสังคมนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันก็เหมือนเส้นผมบังภูเขา การที่เราจะพัฒนาสิ่งต่างๆทั้งปวงให้ดีเนี่ย ถ้าผมบอกว่าเริ่มต้น ที่การพัฒนาคน แล้วการพัฒนาคนที่ได้ผล เริ่มต้นแบบไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยนะครับ ก็คือ คนเราเนี่ย เวลาเรามีปัญหาเรามีความต้องการเนี่ย เราแค่ไปคิดว่าเราจะทำมันได้ยังไง คนที่เก่งคณิตศาสตร์มากๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาเคยแก้โจทย์คณิตศาสตร์ จนถึงจุดที่ตั้งโจทย์คณิตศาสตร์ด้วยตนเอง จนเก่งมากๆ แล้วชีวิตเราเองล่ะ เราอยากให้ชีวิตเราดีขึ้นน่ะ ลองไปตั้งโจทย์ว่าชีวิตเราจะดีขึ้นได้ยังไง แล้วไปแก้โจทย์นะครับ ซึ่ง วิดีโอชื่อนี้แหละนะครับ วิดีโอหมายเลข 247 นะครับ อยากให้นำชื่อวิดีโอนะครับ ไปค้นหาในวิดีโอหมายเลข 246 แล้วไล่ย้อนกลับไปนะครับ ดูวิดีโอใน playlist ปลดล็อกชีวิต มันคือตัวอย่างที่ผมครับ ไปลองแก้โจทย์ อย่างผมไปทานข้าวเนี่ย ก็จะมี ร้านค้าบอกว่า ทุกวันนี้เนี่ย มันซบเซา มันฝืดอ่ะ มันไม่ได้คล่องตัวเหมือนเดิม ผมไม่ได้บอกว่าทุกร้านเนี่ย จะไม่คล่องตัวนะครับ บางร้าน ที่มีทำเลที่ดี มีการบริหารจัดการที่ดีแน่นอน จะยังคง อยู่ได้นะครับ หรืออาจจะอยู่ได้ดีก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่การบริหารจัดการของคน แต่ผมกำลังพูดถึงในภาพรวม ผมก็พยายามแก้โจทย์มาตามลำดับนะครับ ตามวิดีโอหมายเลขต่างๆ ทั้งที่ไม่ใช่คนเก่งนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย ผมรู้แล้วนะครับ จากการทำการบ้านในวิดีโอหมายเลข 243 จนถึงวิดีโอหมายเลข 246 ในวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ เฉลยไปเลยแล้วกันนะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าท่านไม่อยากฟังเฉลยเลย อยากไปคิดด้วยตนเองว่าโจทย์อะไรล่ะ ที่เราไปทำ ที่เราไปร่วมกันทำ แล้ว ชีวิตเราจะดีขึ้นได้ง่าย ดีขึ้นอย่างแน่นอน ผมเฉลยเลยแล้วกันนะครับ ก็คือการข้อหนึ่ง การที่เราไปฝึก ให้เคยชินกับการติดเครื่องตลอด มันคืออะไรครับ อย่างเดินเนี่ย ผมไม่เดินเฉยๆ แต่ผมจะติดเครื่องการหายใจ มีสติลมหายใจ มีสติ ในการที่จะ นึกถึง นึกให้กล้ามเนื้อเนี่ย มันควบคุมข้อเข่าข้อเท้า ไอ้กล้ามเนื้อที่พยุงหลังนะครับ มุทราลิ้นคอคางไหล่หลังท้องทวาร การตั้งตนตั้งจิตเจริญจิตอธิษฐานจิต ประกอบการเดินซึ่งมันก็ไม่ได้อธิษฐานจิตอะไรมากหรอกก็คือการเดินให้ดีแหละก็คือมีสติ ไปพร้อมๆกับการเดิน สติเราก็ดียิ่งขึ้นกล้ามเนื้อเราก็ดียิ่งขึ้นการเดินก็ดียิ่งขึ้น มันก็จะติดเครื่องไปตลอดแต่ผมไม่ได้ติดเครื่องแค่การเดิน มันคือการติดเครื่องการทำงานนึกถึงครับ คนที่ติดเครื่องอ่านหนังสือธรรมดานะ กับติดเครื่องการอ่านหนังสือ คนที่ไปติดเครื่อง ทักษะความชำนาญความคล่อง ความสามารถ เทคนิควิธีในการอ่านหนังสือได้ดีแต่มันไม่ใช่มีแค่การเดินกับการอ่านหนังสือมันคือทุกอย่าง มันคือการติดเครื่องความสัมพันธ์ มันคือการติดเครื่องการที่เราจะเริ่มต้นจากก้าวแรกที่เราจะไปหาเงินนะครับหาเงินก็คือออมเงินประหยัดนะครับเห็นคุณค่าของเงินลงรายละเอียดการที่เราจะหาเงินได้ดียิ่งขึ้น นะครับนี่คือข้อหนึ่ง เคยกับการติดเครื่องอย่าปล่อยให้เวลาสูญเปล่ามันคือการฝึกทักษะ ให้เราเคยชินกับการติดเครื่องจากนั้นครับ ก็คือเนื้อหาในวิดีโอจุดสำคัญในวิดีโอตั้งแต่หมายเลข243ผมกำหนดไว้เป็นข้อๆเลยนะครับจนถึงวิดีโอหมายเลข246ผมเพ้อฝัน ในการที่เราจะมาเลือกอะไรบางอย่าง แล้วไปให้ถึงจุดติดเครื่อง อย่างเช่นในวิดีโอหมายเลข245 246มันที่กล่าวถึง มั้งนะครับมั้งผมพูดไม่ชัดเท่าไหร่ไม่ว่ากันนะครับ ที่ผมกล่าวถึงว่า กลุ่มของเราเนี่ยที่เรามารวมตัวกันเนี่ย เวลาที่คนไปใครก็แล้วแต่ไปปิ๊งไอเดียอะไรบางอย่างได้ อย่างเช่นคนนี้คิดว่า เราควรจะทำสบู่เพื่อมาขายร่วมกัน เราก็มาเชียร์กันมาชมกันมาส่งเสริมกันมาเป็นลูกมือให้แก่กัน มาช่วยกันขายช่วยกันโปรโมทช่วยกัน ติชมนะครับ เป็นลูกมือด้วยเป็นอะไรด้วยนะครับทั้งหมดเนี่ย โอกาสที่สบู่นั้นเนี่ย จะไปถึงจุดที่มันยกระดับพัฒนาไปเรื่อยๆการติดเครื่องการพัฒนาสบู่ การติดเครื่องการผลิตสบู่ มันไม่ง่ายนะครับแต่เมื่อมันไปถึงจุดติดเครื่องแล้วเนี่ย การที่เราเคย กับการติดเครื่องชุมชนพลังดีหรือชุมชนเสือนอนกินของพวกเราเนี่ย ไปถึงจุดติดเครื่องจริงๆ นะครับข้อหนึ่งคืออะไรครับเคยติดเครื่องแบบทั่วๆไป ชีวิตอย่าปล่อยให้สูญเปล่าจะเดินนะครับจะอ่านหนังสืออยู่แล้ว ติดเครื่องการนอนให้ดี ติดเครื่องการตื่นให้ดี ติดเครื่องการที่เราจะออกกำลังกายให้ดีติดเครื่องการคิดดีพูดดีทำดี ติดเครื่องการมีอารมณ์ความรู้สึกที่ดีสร้างความมั่นคงจากภายในติดเครื่องสติปัญญาติดเครื่องการเลือกให้ความสำคัญอย่างเหมาะสม ทำได้หมดนะครับกระจายไปได้เลยนะครับ ติดเครื่องการสื่อสารกันก็คือคุยกัน ไม่ใช่คุยเก่งนะครับแต่คุยกันเพื่อผลที่เราต้องการ มี2ข้อเองนะครับ อย่างเช่นประเทศไทยของเราเนี่ยถ้าไปติดเครื่อง เขาเรียกอะไรอ่ะ การตั้งศูนย์พัฒนาศิลปะและวิทยาการทั้งปวง แล้วมีกองทุนที่ไปส่งเสริม smart home smart farm ส่งเสริมสิ่งดีๆให้เกิดขึ้น ในสังคมไทย ชุมชนโครงข่ายพลังดีที่เริ่มต้น แล้วไปถึงจุดติดเครื่อง โอ้โห ทุกท่านครับ ไปให้ถึงจุดติดเครื่อง จะช่วยให้ผม ลืมบอกไปว่าโจทย์ที่นำไปสู่การเคยติดเครื่อง ขออภัยนะครับลืมจริง การที่ต้องเคยติดเครื่องแล้วก็การ ติดเครื่อง โปรเจกต์กิจกรรมแนวทางดีๆเนี่ย สิ่งที่ว่าจะต้องติดเครื่องก็คือการที่เราจัด ให้สิ่งต่างๆดีได้ง่ายนะครับการที่ทำให้สิ่งต่างๆดีได้ง่ายนะครับก็คือการที่เราเคยชิน กับการติดเครื่องอยู่ดีๆเราก็ติดเครื่อง ใจเราจะคุ้นเคยแล้วเราจะรู้ว่าอย่าปล่อยเวลาให้สูญเปล่านะ เราไปติดเครื่องดีกว่า อะไรประมาณนั้นนะครับลองไปนึกดูนะครับผมเองก็ไม่ได้เตรียมตัวหรอกในวิดีโอหมายเลข247นี้มีความตื่นเต้น แต่ก็ชื่นใจนะครับ ที่ได้มาบอกว่า ชีวิตเราเองครับเราจะเดินอย่าปล่อยให้การเดินสูญเปล่าเราจะอาบน้ำนะครับ เราจะ คุยกันนะครับ เราจะมีความสัมพันธ์ใดๆต่อกันนะครับ คำนึงถึงการติดเครื่องนะครับโอ้โห ทีมงานกลุ่มคนที่ติดเครื่องการทำงานร่วมกันได้ดี ติดเครื่องการทำงานร่วมกันได้ดียิ่งขึ้น มันคือ ทำงานร่วมกันก็มีความสุขนะครับ ซึ่งคงเติมเต็มปัจจัยอะไรต่างๆได้นะครับเพียงแต่การที่เราแค่รู้เนี่ยมันยังไม่ติดเครื่องเนี่ยการสักแต่ว่าวิ่งสักแต่ว่าเดินนะครับสักแต่ว่ากวาดบ้านเนี่ย กับการที่เราติดเครื่องอารมณ์ความรู้สึกที่ดี มีการเห็นคุณค่าของการกวาดบ้านแบบดีๆ คนที่ใช้ชีวิต จุดหนึ่งนะครับ ลืมบอกไปก็คือถ้าเราไปติดเครื่องในสิ่งที่มันผิดล่ะ ในสิ่งที่มันไม่ดีล่ะ ผมไม่บอกว่าการที่เราไปติด เกมติดละครติดพฤติกรรมที่มันไม่ดีทั้งปวงเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดนะครับ แต่เราดึงอารมณ์ เวลาที่เราติดสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้น มาใช้เพื่อที่จะจ่ายเวลา ให้เวลา บางทีมันต้องลำบากหน่อยแหละนะครับ กว่าจะติดเครื่องการเดินที่ดีได้กว่าจะติดเครื่องการทำงานที่ดีได้จริงๆเนี่ย มันอาจจะต้อง ลำบากนิดนึงนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับกับทุกคนที่จะไปติดเครื่อง กลไกดีๆของชีวิต นะครับ ทั้งปวงนะครับ ติดเครื่องชุมชนเสือนอนกิน ในรูปแบบที่ดีจริงๆของท่านนะครับ ก็คือดีต่อชีวิต ดีต่อจิตใจนะครับ ดีกว่า ดีต่อ กรรมของท่านนะครับ ซึ่งมันก็จะดีกว่าการที่เรา ปล่อยให้ชีวิตของเราเนี่ย ขับเคลื่อนไป แบบทั่วๆไปนะครับ ที่เคยเป็นมาเป็นอยู่ ซึ่ง อย่ามองว่าอวดเก่งเลยนะครับ มันตื่นเต้น วันนี้ตื่นเต้นและชื่นใจจริงๆ มันไม่ต้องลงทุนสักบาทอะ ถ้าเราคิดว่าเราอยากมีเงินอะ วันแรกที่เราไปหาเงินเราหาเงินไม่เก่งหรอก แต่เราไปออกแบบไปกำหนดหน่อยว่าเราจะหาเงินให้ดีได้อย่างไร เราเข้าใจหลักของการติดเครื่อง ตั้งแต่การที่เราแค่พาตัวเองไปทำมันให้นานหน่อย เติมอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดที่ดีเข้าไป พัฒนาสติปัญญาร่วมด้วยนะครับ การจะหาเงิน การจะตั้งกิจการของเรา การจะเสริมความรู้ความสามารถ การที่เราจะเปิดช่องมุมมองวิสัยทัศน์ ทัศนคติที่ดีให้กับชีวิตของเราเนี่ย นิสัยที่ดีเนี่ย อาการทางจิตที่ดีนะครับ สมองที่ดี คุณสมบัติทั้งปวง ทีมงาน การเสริมแรง ปัจจัยบรรยากาศสภาพแวดล้อมทั้งหมดนะครับ ฝึกได้สร้างสรรค์ได้ สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือการร่วมมือกัน ยอมรับว่าผมเพ้อฝัน ที่จะมาร่วม เล่นเกมเคยติดเครื่อง แล้วติดเครื่องสิ่งที่มันดีมันเจ๋งของพวกเราจริงเนี่ย ให้ไปถึงจุดที่มันติดเครื่อง มันไม่ง่ายนะครับ บางทีมันไม่ง่ายหรอกกับบางเรื่องเนี่ย กว่าที่ กลุ่มแรกของโลกใบนี้เนี่ย เขาจะไปสร้างสมาร์ทโฟนได้เนี่ย มันไม่ง่าย แต่เขาก็ได้รับรางวัลมหาศาล เพราะว่ามันคือการแปลงวัตถุดิบ แร่ธาตุต่างๆนะครับ ให้กลายเป็นสมาร์ทโฟน แล้วนำมาขายได้ในราคาที่แพงมากๆ แล้วทุกคนจำเป็นต้องใช้ตลอด ชีวิตคนหนึ่งคนเนี่ย บางคนเนี่ยใช้สมาร์ทโฟนมาเป็น 10 เครื่องแล้วนะครับ โอ้โห เม็ดเงินมหาศาล แปลว่าอะไรครับ แปลว่ากลุ่มคนที่เคยติดเครื่อง เคยออกแบบแล้วติดเครื่องสิ่งสำคัญ นั่นแหละครับ คือคำตอบ ของชุมชนเสือนอนกิน ชื่นใจครับ ชื่นใจ ถ้าชุมชนแบบนี้เนี่ยจะเกิดขึ้น ในประเทศไทยของเรา เอาเท่านี้แหละนะครับ ขอบคุณมากจริงก็อย่าลืมย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลข 246 245 244 243 ประกอบนะครับ เพราะว่าจริงใจจริงๆนะครับ ด้วยความปรารถนาดีด้วยความเคารพจริงๆ ไม่ใช่การอวดเก่ง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ